ไม่ทันแล้ว
ระหว่างที่กดเข้าห้องมันกดเข้าไปนับไม่ได้ไงมันต้องกดยกเลิกไง
เฮ้ยได้นายก็ย่อดิย่อได้
กดได้
นายยิ้มมันผมพิมพ์ไปเปล่า
เห็นแล้วแต่มันขึ้นขอบจอ
ตอนแรกผมก็นึกว่า105คนนะ
ตอนแรกคือไม่สนใจเลยเดาเลย105คนแม่งเต็มแน่
เตะไปหมดแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยกดไปเอาไม่ใช่
ไม่จานเดิม
เลยต้องหันมานับ
เดิมครับจาน
โอ้โหนายยิ้มแรงเกินป่ะ
ใครจะโดนระเบิดลอยแน่เต้ป้องกันพอดีเลย
นายยิ้มนายไปไหน
ไอเบียร์ลอยไป
โอ้พี่โอ
ฮัลโหลครับ ครับ
เวลาพี่โอ
พี่ฮิมโดน
ว่าไงครับ
ใครโดนใครจอ
อ๋อตอนนี้ไม่ว่างเลย
ไอ้เหี้ยกำลัง
ยังเลยครับติดงานอยู่
ใครที่หนึ่ง
จะตั้งเป็นชั่วโมงเหรอ
สายฟ้าลงมา
เป็นวันจันทร์นู่นเหรอครับเสาร์อาทิตย์
พี่โอ
ไม่ว่างครับ
ผม
โทษทีนะโทษทีนะ
สายฟ้าเป็นสี่อัน
นี่พี่โอนี่
ทำอะไรอย่าทำอะไรกูมีเกาะกูมีเกาะ
ที่หนึ่งนี่หนักนะเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
พี่โอ
เอ้านาทีเป็นไร
ชูมือขึ้นแล้วมุนมุน
อุ้ยกองอุ้ย
ช็อตลงมาช็อตลงมา
มาเชลดารีบไปไหนวะ
เวนปล่อยสายฟ้าเร็วช็อตตัวเอง
มาเชลดาโดน
เต็มเสาเลย
ไอพีขึ้นยากมากเลยนี่ชนเยอะ
เมื่อกี้ปล่อยสายฟ้าช็อตตัวเอง
ใครมาปล่อยกล่องไว้เนี่ย
เอาละต้องลุ้นกันละ
เอาละครับ
50M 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 เฮ้ยคุณเจ็ดเฮ้ย
โอ้คูณหนึ่งเอง
โอ้สอง
อดแดง
ไอเบียร์ได้นี่คูณ7
อุ้ยใครเนี่ย 50M ละ
ผมได้ที่สี่